นะครับก็ให้เครดิต The Next Coach หน่อยแล้วกัน
ครับ
นะครับก็เราเองเราเห็นภาพที่ผมพูดไปก่อนนะผมเห็นภาพว่าทีมชุดนี้นะครับขยายหน่อยนะครับว่าทีมชุดนี้เขามีวิธีการหรือว่า แม้ว่าจะซ้อมมาน้อยแต่ทุกคนรู้หน้าที่ว่าถ้าไป เล่นเกมริมเส้นเนี่ยแล้วไปถึงจุดที่จะต้องเปิด cut back กลับมาหรือว่าเปิดเนี่ย
อืม
ทุกคนจะรู้หน้าที่ของตัวเองเลยเสาแรกต้องมีเสาสองหรือว่าตรงกลางจะต้องมี นะครับอันนี้เขาพอผมไปเห็นพอดีแล้วก็เอามาให้ดูนิดนึงก็คือว่าเขาเขียนค่อนข้าง สั้นและเข้าใจง่าย
อืม
นะครับคู่แข่งยืนต่ำกว่าบอลเท่ากับว่าส่ง cut back ก็คือเห็นไหม ต่ำกว่าบอลใช่ไหมหรือว่าอยู่ใกล้ๆลายแบบลายเดียวกันเนี่ยภาพบนนะก็คือส่ง cut back กลับมามันจะทำให้พื้นที่ตรงนี้มันเปิดแล้วก็สามารถที่ยิงได้ลูกแบบนี้เราก็ได้ตั้งหลายลูก
อ่า
นะครับในเกมที่เจอกับติมอร์หรือ ลูกข้างล่างเนี่ยนะครับคู่แข่งยืนสูงกว่าบอล นะครับเท่ากับว่า cross ไปที่พื้นที่ว่างและลูกนี้ก็เราก็ได้ประตูถูกไหม
คือถ้าจะให้เข้าใจง่ายมันก็อย่างที่โค้ชชอบบอกอ่ะข้างบนเขาเรียกว่าเล่นลูกหน้าลาย
ครับ
หน้าลายเกมรับก็หน้าลายเกมรับก็คือกองหลังของติมอร์ยืนเห็นไหม
ครับ
ยืนต่ำกว่าบอลพื้นที่ที่คนยิงประตูยืนอยู่ของไทยเราก็คือพื้นที่หน้าลาย
ครับ
อย่างภาพข้างล่างยืนสูงกว่าบอลพื้นที่ที่เราเล่นก็คือพื้นที่หลังลาย
ครับ
มันมีอยู่2อย่างหน้าลายกับหลังลายที่เราชอบพูดกันบ่อย
อ่า
มันก็เล่นแบบนี้แหละส่วนขยับขึ้นไปอยู่นอกกรอบเขตโทษพื้นที่หน้าลายก็คือนะใบเส้นหัวกะโหลก18หลา
อ่า
หลังลายก็คือเข้าไปในกรอบเขตโทษคุณจะเล่นแบบไหนก็อยู่ที่จังหวะแล้วก็วิธีการซึ่งพวกนี้มันก็จะมีรายละเอียดอีกว่าการเปิดจะมีกี่แบบอย่าง cut back ที่โบบอกเนี่ยมันก็เป็นการเปิดลักษณะหนึ่ง
อืม อืม ครับ
สุดเส้นก็จะเป็นการจ่ายย้อนหักกลับมาเพราะว่าลูกแบบนี้มันสู่สำเร็จเพราะว่าธรรมชาติของคนเล่นเกมรับเนี่ยพอเวลาบอลมันถึงสุดเส้นหลังเนี่ยทุกคนจะเทไปหมด
อืม
4-5 คนเห็นไหมครับดูอย่างในข้างภาพข้างบนเนี่ย
ครับ อ่า
เรามีแค่2คน
ครับ
คุณดูเขามีประตูมีเกาหลังกี่คน
อืม
กลายเป็นว่าเรามีตัวน้อยกว่าแต่เราได้ประตู
ใช่
หรืออย่างภาพข้างล่างเนี่ย ลูกหลังลายเกมรับเนี่ยการเปิดก็จะมีหลากหลายก็จะเล่นแบบไหนบ้างเช่น early cross มันก็จะมีจุดในการเปิดว่าเปิดอ้อมเปิดแบบไหนหรือว่า
อืม
late cross late cross ก็คือดึงจังหวะ ยังไม่เปิดจังหวะแรกแล้วค่อยเปิดอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับมันมีรายละเอียดมากซึ่งผมว่าน้องๆทุกคนน่ะแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจแต่มันมีข้อความหลายอันที่ผมว่า
อืม อืม
ก็ดีนะเขาบอกว่าเกมต่อไปมันเป็นบททดสอบของจริงละเพราะอันเนี้ยเราทำได้ทุกสถานการณ์เพราะว่าคุณภาพผู้เล่นของติมอร์ความเข้าใจในเกมเขาอาจจะเป็นรองเรา
อืม อืม อืม
แต่สำคัญคือถ้ามาเลเซียเขาเข้าใจเกมมากกว่าติมอร์
อืม
ไม่พอเขาเล่นเกมรับต่ำได้ดีด้วย
อา
เราเนี่ยมีปัญหาเวลาเจอรับต่ำอย่างสปป.ลาวเนี่ย
อืม
เจอรับต่ำไม่ขึ้นเลยเนี่ยเราเจาะให้เป็นเลย
ครับ ครับคือเอาจริงๆไอ้พวกอย่างที่เรามาให้ดูแต่ว่า basic เนี้ยผมว่าทุกชาติในโลกก็ทำ
ใช่
ถูกไหมแต่อยู่ที่ว่า จะทำยังไงให้มันไปอยู่ในพื้นที่แบบนั้น
ให้มันได้เล่นในจังหวะพวกเนี้ย
ได้
เนี่ยวิธีการมันคือการสร้างจังหวะเนี่ยมันยากกว่าจะมาถึงจุดจบตรงนี้
เออ
<laughs> อันนี้คือสิ่งที่พอแฟนบอลบอกว่าโหทำได้เลยในเกมกับติมอร์แต่คุณคิดดูว่าการสร้างจังหวะเงี้ยในเกมกับมาเลเซียอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนกับติมอร์ก็ได้
ใช่ อืม ใช่
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ